ยังไม่ตื่นดี Good morning สวัสดีครับก่อน โอ้โหตายละ คาบนม วันนี้แตงจะพามา Trader Joe's สวัสดีครับ เก่งมากยายหมุน สวัสดีครับ ไปร้านมาแวะตลาด Trader Joe's ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตออร์แกนิกนะคะคุณผู้ชม แบรนดอน แบรนดอน เด็กชายฟักทอง แบรนดอน แบรนดอน สวัสดีครับกันเลย แบรนดอน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีดอกไม้เยอะมากนี่ ดอกไม้ก็จะราคาถูกไม่แพงเห็นไหม4 เหรียญ5 เหรียญถูกกว่าที่อื่น flowers ดอกไม้ ดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้ ก็จะมีพวกผักนะ ผักก็ไม่แพงซื้ออันนี้ดีกว่าถุงเล็ก มันจะมาแบบอันเล็กๆอ่ะไม่ใหญ่มาก เห็นไหม เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ อันนี้แตงชอบกิน ยายอยากกิน ผลไม้ ก็จะมีสลัดเป็นกล่องๆ นี่สลัดเป็นกล่องๆ What you want? Let me see. มีปลาแซลมอนเป็นแพ็คเล็กๆดู เดี๋ยวยายซื้อหมูหน่อย มีสินค้าจากไทย ถั่วนี้ อร่อยมากเลยเป็นแบบว่า เหมือนคล้ายๆลาเป็นมะนาวแล้วก็พริก แบรนดอนพูดไม่หยุดเลย What you talking about? No? โอเคเนี่ยเหมือนสินค้าเมืองไทยกล้วยนี่ก็อร่อยนะ Banana chip กล้วยนี่อร่อยเลยแหละ เอาไปสักอันดีกว่า ไปลองเหรียญ49 ซึ่งถูกกว่าตลาดอื่นนะคะ กล้วยแล้วมีอะไรน่าจะมีเผือก มะม่วงนี่ก็อร่อย มาแพ็คเล็กๆ แล้วก็ถั่วต่างๆเนาะ อู้แมคคาเดเมีย คุณยายชอบ เข็นแบบนี้ชอบ นมกับน้ำผลไม้ นม ติ้งนอง นม1แกลลอน organic milk วิตามินดี milk เอานมมาไหนดี ออร์แกนิกไหมนี่ของโอ๊ยข้างหลัง milk ที่แม่ชอบคือชอบพวกป้าย พวกแพ็กเกจเขาจะทำแบบเก๋ดีอะลายน่ารักเนาะ นี่ Greek yogurt เอาไหม เฮ้ยอันนี้น่าซื้ออ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า น่ากินกว่า นี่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  เอาอันนี้ไปลอง แกงเขียวหวานกล่องละประมาณเนี่ยก็ราคา 4.50 เหรียญ แกงเขียวหวานอาหารไทยเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้แต่อันนี้มีแกงเขียวหวานไทย ลองไหม Pork and ginger เหมือนจะอร่อยนะ พวก dumpling ก็มี ก็4 เหรียญถูก เฮ้ย Thai shrimp เกี๊ยวซ่า Thai shrimp เกี๊ยวซ่า แล้วเนี้ย Thai vegetable สวยไหม ตอนนี้หนุ่มน้อยกำลังหลับอยู่ นอนไปตั้งแต่ประมาณ 11 โมงนะคะ ไม่อยากจะพูดเสียงดังมากเดี๋ยวจะตื่น นอน 11 โมงก็ยังไม่ตื่น เที่ยงครึ่งละ เดี๋ยวก็คงตื่นแล้วล่ะ ไม่เกินบ่ายโมงชัวร์ๆวันนี้เมนูมื้อเย็น แต่ว่าทำไว้เลยตั้งแต่ตอนกลางวันก็คือบะหมี่ไข่บะหมี่เหลือง ต้มยำไก่ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นละ ก็หาอะไรแบบซุปร้อนๆแซ่บๆกินแล้วเหงื่อแตก ลืมไปไม่มีข่าคุณผู้ชม ไม่มีข่า ไม่มีข่าทำต้มยำจึงต้องใส่ข่าแต่ว่าไม่เป็นไร ทุบนี่จะตื่นไหมเนี่ย ตื่นแน่เลยอะ ทุบนอกบ้านดีไหม เอาไปทุบนอกบ้าน เจ๊แด่ โอเคเข้าบ้าน คิดถึงการทำกับข้าวนอกบ้านของแม่ไหมคะ เดี๋ยววันไหนทำกับข้าวนอกบ้านดีกว่าเนอะ เย็นๆ ตอนนี้วันนี้ทำในบ้านก่อน โอเค หั่นเรียบร้อยนี่นะคะ ใส่ซุปไก่ก้อนไปด้วยแม่ธัญญาใช้สะโพกเพราะว่ามันจะได้มีรสชาติหวานของกระดูก หรือถ้าจะใช้อกก็กระอกที่ติดกระดูกก็ดี นี่นะคะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ ใส่พริกไปเลยค่ะ เพราะว่าไก่ต้มไปแล้ว เสียดายไม่มีเห็ด ใบมะกรูด ใส่ไปเลย นี่คือเหมือนน้ำต้มยำเนาะ ใส่เยอะๆหอม น้ำพริกเผา แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่นมสดทีหลัง เอาแบบน้ำใสก่อน เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบกินแบบน้ำข้นใช่ไหมคะ น้ำพริกเผา อุ้ยเยอะมาก เดือดแล้วค่ะ อย่างนี้ก็ปิดเลย เพราะว่าของเราโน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 มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือ ใส่มะเขือเทศลงไป จริงๆมีเห็ดก็ใส่เห็ดเนาะ ไม่มีเห็ดก็ไม่ต้องใส่ แค่นี้พอ ใส่ไข่ต้มแทนเห็ด แต่ถ้ามีเห็ดจะดีมาก นี่แหละ มะเขือเทศใส่ก็ เรียกว่าดับ ไฟได้เลย เพราะว่ามะเขือเทศนี่เดี๋ยวพออยู่ในน้ำร้อนมันก็จะสุก นะคะ ปิดเลย ส่วนข้างๆนี่ หย่อนลงไปเลยครับ มันมักจะแตกเนาะ โอเค 4 ฟอง เอาไข่ต้มโรยข้างหน้าจะเพิ่มความน่าทาน ไข่ต้มยางมะตูม เนื้อไก่นะคะ ที่เดี๋ยวจะเอา เวลาทำเสร็จแล้วก็จะเอาไก่คีบแล้วก็วางไว้ข้างหน้า นะ คีบแล้วก็วางไว้ข้างหน้า น่าทานมาก เดี๋ยวไปเก็บมะนาว รอพะโล้ตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วยกันเก็บ เร็ว ได้แล้วมา เร็ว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  มันยังไม่ค่อยเหลืองแต่ว่า ก็กินได้อยู่ เหลืองช้าอยู่ 2 ใบ ไม่มีเหลืองเลยอะ นี่ก็ละ มันเขียวอยู่เลย สุกช้ามากเลยปีนี้ เอาหินใส่ตะกร้า ย้ายมาข้างนี้ ได้แค่นี้ แบนนั่น What is this? มะนาว มะนาวลูก ใส่ไป จะนั่งตรงนี้เหรอ หืม อ่ะ no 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 <laughs> จะเด็ด มันมีหนามลูก มันมีหนาม เด็ดไม่ได้ เดี๋ยวหนามตำ มีอยู่แค่เนี้ย ลูกก็เล็ก โอ้โห ปีที่แล้วลูกเท่าเทนนิส ใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ปะ เข้าตาไม่เข้าปากไป ลุก เร็ว เก่งมาก ก็ให้มาก็มา โอ้ รักยายไหม ยายจ๋าสิลูก ยายจ๋า ร้องเพลงกันดีกว่า โอเค Puff the magic dragon live by the sea. I'm frolic in the autumn mist in the land called Honolulu. Little Jackie
Papa.
Pepper love that last go
Bo.
Puff. I'm brought him string and sealing
Bo.
wax another fancy stuff. Oh, Puff the magic
Do.
dragon. ไม่เอาเหรอ Wheels on โอเค Rock a bye
B.
baby over tree
Do.
top. When the wind
Bo.
blow, the cradle will
Do.
rock. If the bough breaks, the cradle will
Do.
fall. But Mama will catch your cradle at all. Next. Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mama.
Mama shark doo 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 doo, mama shark doo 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 doo, mama shark doo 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 doo, mama shark. If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh. If the party was over, our time on earth was through.
I wanna hold you just for a while and I with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh. โอเค พอละ ไปละ ปล่อยไปได้แล้วเด็ก นั่งไหม นั่งอีกไหม นั่งอีกไหม Lost, lost in the world as we scream. ว่าเอานมเหรอ บอโดไหม พริกขี้หนู Brandon, where you going?
Economy as well. And we look at some of these key groups, Democratic key groups right now.
Where you going? นี่มะนาว น้ำเยอะกว่า ครึ่งลูกนี่น้ำเยอะกว่ามะนาวที่ซื้อหนึ่งลูกนะ ถึงแม้ว่าลูกจะเล็ก น้ำมันน้ำพริกเผาคลุกคลุกคลุกหน่อย เพราะว่า โอ้ไม่เอา ไข่ต้ม เวลาเขาทานเขาก็เอาไข่ต้มผ่ากลาง
Gains. Here's what they got. Black voters down 13.
ไข่ ข้างในยังมาตูมสุดๆ
And then they another thing. In terms of ABC, CBS, and NBC's view of the presidential race, 78% of that coverage has been positive for Harris, and 85% has been negative.
โอ้ไม่ได้ใส่นมสดไม่ต้องใส่ดีกว่า
Jeff Bezos on, and people don't trust the media for good reason. But the thing is, he has set back would have been very different. No one would have cared. These fake endorsements don't really matter these days in this national important thing that they sense. Oh, we couldn't possibly tell you what to think. That would create the perception of bias. Well, come on.
หนังก็ออกไป
Think they're just pulling back on this, and I think clearly it helps Donald Trump.
หนึ่ง สอง
And not just a bunch of self-involved journalists.
In some ways, I think, like, where would the Post be without it?
อร่อย
Jeff Bezos and his
จ้าเอ จ้าเอ แปง พาจากกัวเดินท้องฟ้ายังไม่ค่อยสว่างดี กูก็วิ่งจังเลยจากกัว เอาไฟไว้ตรงหัวแม่เลยตกแต่งฮาโลวีน นี่ โชว์หล่อหน่อยจากัว จากัว โดมมาถึงก็โดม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  สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์นะคะแต่ก็เป็นวันทำงานแม่ทำงาน7วันนั่นแหละก็คือวันไหนที่ไม่มีลูกค้าก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันหยุด ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วทำงานเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวแม่ก็จะเก็บข้าวของแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยว กลับบ้านแล้ว เสร็จแล้ว ตอนนี้ยังพอมีเวลาคิดว่าไปออกกำลังกายก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน ก็อาทิตย์หนึ่งจะมีเวลาไปออกกำลังกายตอนนี้น้อยมากนะคะก็แม่ธัญญาก็จะอ้วน หลายๆคนเนี่ยถ้าดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่าแม่ช่วงนี้ฉุกขึ้นเยอะแล้วก็อ้วนขึ้นสาเหตุก็คือเราออกกำลังกายน้อยลงนะเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ ร่างกายเรามันลีนขึ้น ลีนขึ้นนะคะ คือพวกมันเมินอะไรมันจะไม่ค่อยมีมันจะดูเป็นกล้ามเนื้อ แต่เมื่อเราออกกำลังกายน้อยลงเนี่ย มันก็จะเริ่มมีไขมันมาเกาะตามคอ เกาะตามพุงนะ ด้วยวัยเนี่ย อายุเนี่ยจะ60แล้วมันก็เป็นธรรมดาที่ร่างกายมันจะไม่เผาผลาญเหมือนเด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาเนี่ย ก็ถ้ามีเวลาก็จะรีบไปออกกำลังกายนะคะ พยายามตักตวงเพราะว่าสุขภาพที่ดีหาซื้อไม่ได้ ต้องทำเองต้องมีวินัยนะคะ คุณผู้ชมแม่ก็เลยจะต้องบังคับตัวเอง ถึงแล้ว มีทุกอย่างในรถ พกพา I don't know แดด ตอนนี้เป็นเวลา4โมง3โมง57ไป ออกกำลังวันละนิดจิตแจ่มใส เราก็ไปเปลี่ยนชุดกันเนาะ พร้อม มีคน FaceTime มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับยายก่อน
<laughs> สวัสดีครับ ไปเที่ยวไหนลูก มันไส้ใช่ไหมดูแบรนดอนสิ
เป็นต้น
<laughs> หนูอ่ะ โอ้ยสวย โอ้
Brandon, look, Brandon.
แตงน่ารักมากอ่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะลูกนะ Have fun ยายจ๋าก่อน
เจยายจ๋า
ยายจ๋าลูก เอ้ยน่ารัก จะหนาวไหมอะปอม
มีเสื้อใส่ข้างใน อันนี้ใส่ถ่ายรูป
ยายจ๋ายายจ๋า โอเค have fun
หนูมีเสื้อแขนยาวใส่ข้างใน อันนี้ใส่ถ่ายรูปเฉย
อ๋อ แล้วแตงอ่ะ
แดงไงเสื้อแขนยาวใส่ข้างใน
มีใช่ไหม อ๋อ โอ้เที่ยวทุกวันเลยนะน่ะ
ซื้อมาจากวอลมาร์ท
อ่ะ ดูเที่ยวทุกวันเลยนะ เด็กน้อยยายอยู่ยิม
ดูสร้อยคอ
เออสร้อยคอน่ารักอะเอามาจากไหนอะ
ซื้อมาเว็บจีน
อ๋อเหรอ น่ารักใส่พอดีเลยอะ
เหรียญเดียว
เหมือนเคเจเล็กๆเกิดต้องไปหารูปเคเจใส่ชุดแบบนี้ น่ารัก เออ วันนี้คนเสาร์อาทิตย์นี้คนแต่งตัวฮาโลวีนเยอะละ
ชอบชอบสร้อย
เนาะ ชอบระวังกระตุก
ดูหนูแต่งหน้า
เออ สวยดีเป็นผีๆหน่อย
อืม
เออ สวยเออชุดหนูใส่ชุดอะไร
นี่ไง
อ๋อ เออ น่ารักนะอ๋อ เป็นครอบครัวฟลินสโตน อ๋อ ฟลินสโตน family เอ๊ะเอ๊ะ
Give your kiss.
เอ๊ะ give ยาย kiss ก่อน
Give kiss.
โอ้
Mwah.
อื มอืม
Another one. Another kiss.
อ๋อ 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 ยายออกกำลังกายอยู่ เสียงเพลงดัง
Blow kiss blow kiss. Mwah.
Bye bye.
Okay, bye bye. Say bye bye ยาย
See you tomorrow ลูก ไม่ยอมวางคิดถึงยายแหละ
โอ้ย ไม่ให้วาง
ใช่คิดถึง โอ้คิดถึงยายเหรอลูกก็ยังไม่ต้องวางดูไป
You bet ยาย อ๋อ
อ๋อ
good job.
See you tomorrow ลูกพรุ่งนี้ไป See you tomorrow <laughs> โอเค bye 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 bye
โอ้
คิดถึง พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้
Okay.
เด็กรักยาย ได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายแล้วสดชื่น อันนี้เรื่องจริง สดชื่นจริง ๆ มันจะเป็นหลั่งสาร อะดรีนาลีนนะคะทำให้เรารู้สึกว่า happy มีความสุขกระฉับกระเฉงเนาะ พร้อมรับวันต่อไป พร้อมรับวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวกลับบ้านทำกับข้าว ตื่นเช้ามาก็ไปรับอพอลโล คุณผู้ชมเห็นไหมอพอลโล เมื่อกี้ที่เขา FaceTime มาหาธัญญาเขาติดยายมาก แล้วก็ จะวางโทรศัพท์ก็ไม่วางร้อง อยู่เป็นนะหลานนะทำแบบนี้ยายทั้งรักทั้งหลง โอ้ยิ่งโตก็ยิ่งรักเนาะกลับบ้านดีกว่า Home สวัสดีครับคุณผู้ชมเจมอยู่บ้านดู เย็น
สวัสดีครับคุณผู้ชม Sunday สบายสบาย
ใช่ relax watching
สบายสบาย Watch football.
The Voice The Voice
The Voice waiting for football.
and football.
Yeah.
And Jaguar Jaguar hungry? Sit. High five. Oh เดี๋ยว